สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงในคืนวันศุกร์ เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาดีกว่าเกินคาด โดยเฉพาะตัวเลขแรงงานที่ยังคงแข็งแกร่ง ส่งผลให้ตลาดมีความคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจยังไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ ณ ตอนนี้ ดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดเก้า จุดในเช้าวันนี้ ขณะที่ค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด บาทต่อ ต่อดอลลาร์ ในส่วนของสถานการณ์การค้าตลาดประเมินว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้จะนำเข้าสู่การผ่อนคลายความตึงเครียด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำ นอกจากนี้หลายฝ่ายยังคงมองว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงทรงตัวในระยะยาวทำให้เฟดอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยและประเด็นที่น่าจับตาอีกอย่างหนึ่งก็คือประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพิจารณาเลือกประธานเฟดคนใหม่ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิคในเชิงเทคนิคราคาทองคำหลุดแนวรับสำคัญทั้งระยะสั้นที่ สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ และหากราคาทองคำหลุดแนวรับระยะกลางที่ สามพันสามร้อย เหรียญ จะมีโอกาสปรับฐานลดลงไปถึงระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญได้ ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยข่าวสารที่ไม่แน่นอนและความผันผวนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทองคำไทยประเมินกรอบแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวรับสำคัญที่ ห้าหมื่น บาทต่อบาททองคำในระยะสั้นนี้ การลงทุนควรใช้ความระมัดระวังในการซื้อขาย สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ